มา มา มากินข้าวค่ะ Eggplants roasted in the oven and peel the skin, and I'm gonna cut to the small pieces. I use tuna ahi. ใส่ชูรสจ้า นิดหน่อยจ้า ปลา ปลาร้า เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ มา มา มากินข้าวค่ะ อันนี้เนียนบักเขือนะคะ บักเขือยาวนะคะ เอาเข้าเตาอบแล้วก็ปอกเปลือกค่ะ แล้วก็มีไก่ทอดนะคะ มีข้าวถ้วยหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะกินเบียร์นิดนึง กินอาหารแบบนี้ มันจะต้องฉลองบ่ เอาแก้วน้อยนะคะ จอกน้อย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เพิ่งมาถึง มาถึงฮาวายได้ 6 วันนะคะ อยู่เมืองไทย ไปอยู่เมืองไทยหลายเดือนค่ะ อร่อย ใส่ปลาทูน่า ซื้อเนื้อปลาทูน่ามานะคะ อร่อย Cheers. This is the best.
แซ่บ บ่มักกินหนังนะคะ มันก็ทอดกรอบ ทอดกรอบอยู่ แต่ว่าบ่มักกินหนัง ผักอันนี้ก็ปลูกเองนะคะ อยู่สวน สวนอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ อยู่ข้างโรงเรียน ผักทุกอย่างนี่เอามาจากสวนค่ะ โหระพา เบโซ อร่อย ไก่ก็แซ่บ บัดอันนี้แห้งแซ่บ <laughs> อร่อย เวลาตอนนี้ปรับได้แล้ว เพราะว่าเวลามันต่างกัน เวลาเราง่วงนอน ถ้าเรานอนกลางวัน มันจะติด มันจะนานกว่านี้ นานกว่านี้ เราก็พยายามไม่ต้องนอนกลางวันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านเรายังเป็นกลางคืนอยู่ เราก็พยายามไม่นอนกลางวัน แล้วมันจะชินไปเองนะ อากาศที่นี่ก็ดี 19 เหรอ 18 19 องศาตอนเช้า แล้วก็ประมาณ 28 27 28 ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ ไม่ค่อยร้อนมาก สบายๆนะคะ อากาศสบายๆ แซ่บ ไม่ค่อยเผ็ด ใส่พริก 8 เม็ด มะเขือ 4 ลูก มะเขือยาว 4 ลูก เราอบแล้วเราก็ปอกเปลือก ก็ตามวิธีทำในคลิปนะคะ อร่อยจริงๆ มันเข้ากันนะ มันเข้ากันอีหลี เข้ากันพี่น้อง ไปแล้วเด้อมื้อนี้ เย็นสบายลงไปเลย